สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา unbox กล่องของบริษัท Kidz and Kitz ที่ส่งให้ตามร้านค้านะครับผมต่างๆนะครับ รอบนี้ทำไมมันหนักจัง นะครับเขาแจ้งแล้วครับว่ารอบนี้ส่งช้าหน่อย แต่เราจะมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม มาเข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับ น่าจะเป็น promo แวนไทยนี่นะครับผมที่ใช้ในการสนับสนุนงานแข่งตามร้านค้าต่างๆ โอ้ ต้องสแกนให้เขาด้วยนะครับ โอเค นับก่อน ใช่แหละ มีสองแบบนะครับ ที่เหลือก็จะเท่ากันนะ โอเค ของห้าหลุยก็ เอ่อ แจกตอนจัดแข่งใน Discord นะครับ แต่หน้าร้านยังยังไม่ค่อยได้ รอดูประกาศที่หน้าเพจร้านห้าหลุยด้วยโฮมด้วยนะครับผม มาครับแบบแรก นะครับ เป็นฟอยล์นะฮะผมอันนี้สองนะครับ นี่โอ้ โห ให้คลิ ไอ้นี่ หมาคลินี่อีกแล้วนะครับผม นะฮะ เฮ้ย ให้มาแบบนี้ผมรู้สึกว่าแจกง่ายนะครับ และงานล็อกนะครับ ติดตามให้ดีนะครับ เป็น Exclusive Thailand Only นะครับผม ผมนี่เป็นคนติดเกมและงานล็อกอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นไอที่เขาให้สั่ง Pre-order ไปไม่พลาดแน่นอนครับ อันนี้ผมมองเห็นเป็นฟอนต์อ่ะ ไม่รู้ว่ามุมผมมันเป็นฟอนต์เปล่านะ ดอดอดอโทษทีครับ อันนี้โอ้ ฟอนต์ให้บานเลยนะครับผม อ่า นี่สำหรับแวนการ์ดไฟท์แวนการ์ดภาษาไทยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น buddy นะครับ ไม่มั่นใจขอแกะดูสักแป๊บนะครับผม ใช่ครับ มี buddy กับ แวนการ์ดแล้วก็ Battle Spirit นะครับ อ่า Battle Spirit ให้ดูก่อนนะครับ พอดีนะ แบบเดียวนะครับ ต่อไปเป็น buddy ไฟครับผม มากี่แบบมาสองแบบนะครับ นะสองแบบนะ และแวนการ์ดที่แตกต่างออกมา ไม่รู้ว่าไว้ให้แชมป์หรืออะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็ลืมอ่านนะครับ ขออภัย แต่ที่แน่ๆคือ ไอ้ตระกูลเนี้ยครับ ของกริปเกิบพวกนี้ใช้นะครับผมอ่ะจบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว การ์ด promo ของ CardFightVanguard ภาษาไทยที่ให้ร้านค้าจัดแข่งนะครับสนับสนุนการแข่งเท่านั้นนะครับ ไม่จำหน่ายนะครับ ขายไม่ได้นะครับผมอ่าแล้วเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับ สวัสดีครับ